เวลาหรือสถานการณ์ที่มันจะยืดเยื้อไปนะครับเพราะว่าการเคลื่อนไหว เรียกร้องทางการเมืองเนี่ย พี่น้องประชาชน กำลังเผชิญหน้าอยู่กับระบบอำนาจรัฐที่ค่อนข้างจะ แข็งแกร่ง ทั้งอำนาจ ทางการเมืองนะฮะกลุ่มกลไก อำนาจรัฐทั้งเวทีรัฐสภาทั้งฝ่ายบริหารอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็มี ทุนทรัพย์เนี่ยนะฮะของกลุ่มทุนใหญ่เนี่ยมาคือมาในขณะเดียวกันเขาก็ใช้กลไกนอกระบบอำนาจรัฐเนี่ยเข้ามาหนุนช่วยก็คือ มีมวลชนมีอะไรต่างๆแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการที่เขา ครอบงำประเทศเนี่ยนะฮะ เขาก็ครอบงำ และก็เผด็จการในหลายๆมิติของสื่อซึ่งควบคุมได้ถึงประมาณ 8-90% นะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนที่ถูกต้องและเป็นธรรมเนี่ยสื่อหลักเนี่ยก็แทบจะไม่มีช่องเปิดเลยเพราะฉะนั้นในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้นะครับผมคิดว่าการเคลื่อนไหวของพี่น้องภาคประชาชนเวทีไหนก็แล้วแต่นะครับ ฝ่าย แกนนำหรือองค์กรนำส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะต้องมีการประเมินการวิเคราะห์ในทางยุทธศาสตร์ อย่างรอบคอบอย่างแหลมคมเพราะว่าแน่นอนที่สุดว่า เรา เคลื่อนตัวไปเนี่ยก็นำพาพี่น้องประชาชนเนี่ย เข้าไปสู่การ เผชิญหน้ากับระบบอำนาจรัฐซึ่งแน่นอน มันจะต้องมีการ เสียสละกำลังกายเสียสละกำลังทรัพย์และในขณะเดียวกันก็จะมีความเสี่ยงต่อการใช้อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมนะครับมาคุกคามพี่น้องประชาชน ทั้งในส่วนความไม่ปลอดภัยหรือการใช้ กฎหมายเข้ามาคุกคามมาริดรอนเสรีภาพตั้งข้อหาโน่นนี่อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องเป็นบทเรียนอย่างหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็คิดว่าในส่วนของ การที่ประเทศไทยและพี่น้องประชาชนไทย ต้องเผชิญหน้ากับรัฐเผด็จการทุนสามานอยู่ขณะนี้มันก็เป็นเหตุผลที่ชอบธรรม มีเหตุผลสมบูรณ์ที่พี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศ จะต้องเคลื่อนไหวคัดค้านจะต้องสามัคคีกัน จะต้องรวม กำลังกันนะฮะทุกภาคส่วน ถ้าก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวมีกำลังของพี่น้องประชาชนหลายๆภาคส่วนเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลทั่วประเทศเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านเนี่ยผมคิดว่า ภาคประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะก้าวข้าม หรือพูดได้เลยว่าก็สามารถเอาชนะ ระบอบอำนาจรัฐเผด็จการรัฐประหารที่มันครอบงำประเทศไทยอยู่ได้ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสองนัยยะด้านหนึ่งก็คือเราต้องมียุทธศาสตร์เราต้องมีการวิเคราะห์อย่างแหลมคมมีการวางแผนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในทางยุทธศาสตร์อันนั้นเนี่ยก็ถือว่า ไม่มีพลังอำนาจใดที่จะเหนือกว่าหรือเอาชนะพลังอำนาจของฝ่ายประชาชนได้เพราะฉะนั้น การที่ต้องกล้าต่อสู้นำพาประชาชนเคลื่อนไหวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็ต้องมีความเชื่อมั่นผมคิดว่าสถานการณ์ ที่มันร้อนแรงขึ้นเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับไปประโยคเดิมว่าในขณะนี้ เราพอจะสรุปได้ว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับรัฐเผด็จการทุนสามานเผด็จการรัฐสภาเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับกำลังเผชิญหน้า กับ การเคลื่อนไหวต่อสู้ลุกขึ้นมาคัดค้านเรียกร้อง ขับไล่ รัฐบาลนี้นะฮะจากพี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศไม่ว่า พี่น้อง ชนชั้นกลาง ในเมืองนักวิชาการปัญญาชน คนในเมืองหรือพี่น้องภาคแรงงานพี่น้องภาคเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยก็เป็นกำลังที่กว้างใหญ่ไพศาลมากผมคิดว่าพลวัตของการเคลื่อนตัวอย่างนี้นะครับด้านหนึ่งก็เป็นสิ่ง ที่น่าดีใจแต่ในขณะเดียวกันก็แน่นอนนะครับ เราต้องประเมินถึงว่า เหตุการณ์การเคลื่อนไหวสงครามการเมืองนี้ มันจะมีความยืดเยื้อแล้วจะต้องวิเคราะห์ให้เห็นว่าในอีกเดือน2เดือน3เดือนข้างหน้า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมีกรณี เขาพระวิหารมีวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักหน่วงรุนแรงขึ้นหรือ วิกฤต เวทีรัฐสภาเกี่ยวกับการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรม อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ ฝ่ายที่เคลื่อนไหวทุกฝ่ายและพี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็จะต้องประเมินและก็จะต้องมองให้เห็นเพื่อปรับกลยุทธ์เพื่อกำหนดจังหวะก้าวในการเคลื่อนไหวให้สอดคล้องนะครับแล้วก็ หลีกเลี่ยง การเสียสละหรือการก้าวไปใน จุดในแนวทางที่มันไม่สอดคล้องไม่สามารถที่จะพัฒนากำลังหรือสร้างเสริมกำลังให้กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นได้ แล้วก็ไม่สามารถเสริมสร้าง กำลังใจให้กับพี่น้องเนี่ยมีขวัญกำลังใจที่จะ ร่วมสามัคคีกันต่อสู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมคิดว่าสำหรับ คืนนี้นะครับ ประเด็นหัวข้อที่พูดถึงพัฒนาการเคลื่อนไหว ทางการเมืองและก็ทางเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนไทยนะครับมาจนถึงสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ มองเห็นได้ว่าการ ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงประเทศ ให้ เป็นการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติและของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับกำลังทวีความแหลมคมและก็มีความคึกคักและก็มีความร้อนแรงมากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้อง ร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ร่วมมือกัน แล้วก็เชื่อมั่นต่อเป้าหมายว่า พี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศ จะสามารถลุกขึ้นมาปกป้อง ประเทศไทยเอาไว้ได้แล้วก็พี่น้องประชาชนไทยทั่วทั้งประเทศสามารถที่จะ เป็นกำลัง ของตัวเองในการแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองได้นะครับ ครับก็ขอโอกาสสวัสดีนะครับ